สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวอสกหทุกท่านเลยจ้า สวัสดีทุกคนที่เข้ามาติดตามรับฟังข่าวสารนะคะ วันนี้ขออนุญาตที่จะมาอัปเดตข่าวสั้นเกี่ยวกับทางเจ้าคุณพระ แล้วก็ธรรมนาวาวัง แล้วก็คุณหญิงปราณีอุ่นพรมจ้า ก่อนหน้านี้เราเคยได้รายงานไปใช่ไหมคะว่าทางจังหวัดน่านได้มีการประชาสัมพันธ์นะคะว่าคุณแม่ปราณีอุ่นพรมก็จะได้รับเกียรตินะคะไปเป็นผู้แทนพระองค์ในการถวายผ้ากฐินพระราชทานที่จังหวัดน่านจังหวัดบ้านเกิดของเจ้าคุณพระ แล้วทางจังหวัดน่านก็มีการเตรียมตัว มีการเตรียมการอะไรต่างๆ เพื่อความปลอดภัยของผู้แทนพระองค์ หลังจากนั้นก็มีการออกงานแล้วทางคุณแม่ปราณีอุ่นพรมก็ได้ดำเนินชีวิตไปตามปกตินะคะ ก็คือออกงานแต่ก็ไม่ได้มีความยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง ซึ่งก่อนหน้านี้มีได้พูดไปแล้วในคลิปของทางท่านผู้หญิงอรอนงค์ปิยนาถวชิรพัฒน์เนาะที่ได้เป็นตัวแทนเป็นผู้แทนพระองค์เหมือนกัน แล้วเราก็ได้พูดเปรียบเทียบกันว่า คือถ้าเรามองแบบเป็นกลางจริงๆอ่ะเราจะเห็นเลยว่ามันเป็นความพิเศษที่ท่านผู้หญิงอรอนงค์ไม่เหมือนคนอื่น เราพูดไปแล้วเนาะว่าคุณแม่ปราณีอุ่นพรมเนี่ยเคยเป็นผู้แทนพระองค์หลายครั้ง แต่เราก็ไม่เคยเห็นบรรยากาศที่มันอลังการงานสร้างถึงขนาดนี้ จะต้องมีการเดินทางด้วยรถยนต์พระที่นั่ง เดินทางด้วยเครื่องบินพระที่นั่ง อันนี้เป็นเรื่องที่ผิดปกติอย่างแรงนะสำหรับใครที่จะมาแย้งว่าอ้าวเป็นผู้แทนพระองค์ก็เสมือนพระองค์เดินทางด้วยตัวพระองค์เอง คุณก็ลองดูแล้วกันว่าในสิ่งที่มี่พูดถูกหรือเปล่า คือคนอื่นเนี่ยเราไม่เคยเห็นซีนลักษณะแบบนี้ แต่ทำไมท่านผู้หญิงอรอนงค์ถึงได้รับสิทธิ์ขาดอันนั้น ก็คงจะขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของส่วนบุคคล บางคนก็อาจจะพยายามปิดหูปิดตานอนหลับ หรือว่าพยายามทำเป็นหลอกตัวเองก็ไม่เป็นไรจ้ะ ณ วันนี้ความเป็นจริงมันก็น่าจะชัดเจนขึ้นมา ให้ทุกคนได้เห็นการเปรียบเทียบไปแล้ว เพราะว่าไม่เชื่อนะคะว่าหลายๆคนก็คงจะเคยเห็นทางคุณแม่ปราณีอุ่นพรมได้ออกงานหลายครั้งแล้ว ก็คือดูค่อนข้างจะเป็นงานแบบเล็กๆงานบ้านๆอันนี้พูดจริงๆนะ คุณแม่ก็แต่งตัวชุดไทยเนี่ยแหละ ถึงแม้ว่าจะเป็นชุดที่พิเศษเป็นชุดไทยแขนกระบอกอะไรแบบนี้เราเข้าใจแต่ว่าคุณแม่ก็ไม่ได้แต่งหน้าหรือว่าแต่งผมอะไรที่มันดูเป็นพิเศษ แล้วก็ไม่มีพรมแดงด้วยจ้ะ ถึงแม้ว่าจะมีข้าราชการในวังไปร่วมงานใช่ถูก แต่ก็จะไม่มีซีนข้าราชบริพารที่มากราบกรานมาคลาน มากางร่มกางฉัตรไม่มีนะจ๊ะ ดังนั้นในการนี้นะคะเพื่อนๆสามารถเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นได้ไม่ว่าคุณจะเป็นฝ่ายไหน แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้มี่ด้วยจ้า ก่อนอื่นใดเราไปดูเนื้อข่าวกันก่อนเนาะกฐินพระราชทานจังหวัดน่าน ผู้แทนพระองค์ถวายผ้าพระกฐิน พร้อมด้วยเครื่องบริวารพระกฐินและเงินบำรุงอาราม ณ วัดสุทธาราม วัดบ้านอาหาม จังหวัดน่าน ในวันที่ 15 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 เวลา 10 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คุณหญิงปราณี อุ่นพรม เป็นผู้แทนพระองค์ไปถวายผ้าพระกฐิน พร้อมด้วยเครื่องบริวารพระกฐิน และเงินบำรุงอาราม ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทาน ให้เชิญไปทอดถวายยังที่ชุมนุมสงฆ์ณ วัดสุทธาราม วัดบ้านอาฮาม จังหวัดน่าน วัดสุทธาราม หรือว่าวัดบ้านอาฮาม จังหวัดน่านนั้น เป็นวัดสังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย โดยเริ่มก่อสร้างในปีพ.ศ. 2271 เดิมชื่อวัดอาราม ต่อมาเรียกตามชื่อหมู่บ้านว่าวัดอาฮาม วัดสุทธาราม ตั้งอยู่ที่เลขที่ 64 บ้านอาฮาม หมู่ 3 ท่าวังผา จังหวัดน่าน มีเนื้อที่ 7 ไร่ 2 งาน 29 ตารางวา เริ่มก่อสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2271 โดยพระครูบาริน เป็นผู้ริเริ่มก่อสร้างกุฏิ โดยสร้างด้วยไม้ไผ่ หลังคามุงด้วยหญ้าคา ฝากั้นด้วยไม้ไผ่ และสร้างวิหารชั่วคราวในปีพ.ศ. 2472 ได้รื้อหลังคาพระวิหาร และมุงด้วยกระเบื้องไม้ และได้เสริมสร้างหน้าต่าง และสามารถอยู่ได้มาจนกระทั่งถึงในวันที่ 14 มกราคม 2474 ได้สร้างอุโบสถขึ้นมาอีกหลังหนึ่ง ถึงวันที่ 5 มีนาคม พ.ศ. 2474 ก็แล้วเสร็จ และได้ทำการฉลองพร้อมกันนี้ก็ได้รับพระราชทาน วิสุงคามสีมา พัทธสีมาฝังลูกนิมิตเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน 2478 ในปีพ.ศ. 2484 ได้ขออนุญาตเปลี่ยนชื่อจากวัดอาฮามเป็นวัดสุทธาราม ภายในวัดมีเสนาสนะสำคัญ ประกอบไปด้วยอุโบสถ ศาลาการเปรียญ กุฏิสงฆ์และวิหาร ปัจจุบันมีพระครูสังวรนันท์วิสุทธิ์เป็นเจ้าอาวาสวัด เพื่อนๆเห็นจากรูปไหมเอ่ยว่าทางคุณแม่ปราณีอุ่นพรมมีความสมพระเกียรติอย่างมากเลย เราเข้าใจว่ามันน่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีผลมาจากการออกงานการเปิดตัว ของทางท่านผู้หญิงอรอนงค์ปิยนาถวชิรพัฒน์นะคะ เพราะก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวของการประชาสัมพันธ์ออกมา แต่ก็ตามปกติเลยค่ะ คุณแม่ปราณีอุ่นพรม แล้วหลังจากนั้นก็มีป้ายออกมานะคะ ป้ายที่ขึ้นเป็นป้ายไวนิลเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ ก็ขึ้นคำปกติเลยก็คือนางปราณีอุ่นพรม แต่หลังจากนั้นมีเหมือนกับเป็นการโฆษณาผ่านทางด้าน Facebook ไหมไม่จะเรียกว่าอะไรดี ก็คือมีการทำเป็นรูปเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ คือไม่ได้เป็นป้ายไวนิลนะคะ เป็นรูปใน Facebook เนี่ยแหละประชาสัมพันธ์ว่าคุณหญิงปราณีอุ่นพรม เท่านั้นแหละพอมีลักษณะแบบนี้ออกมา ก็ทำให้มีการพูดคุยกันในตลาดหลวง ทีนี้พอมีการพูดคุยปุ๊บ กลุ่มคนที่เขา สนับสนุนพระราชินี แล้วจะเรียกได้ว่าเป็นหนอนก็ว่าได้แหละ เขาก็ไปแทรกซึมอยู่ในตลาดหลวงเพื่อที่จะอยากทราบ ว่าในตลาดหลวงเขามีข่าวคุยอะไรกัน มีสายข่าวอย่างไรบ้าง เพราะเราได้พูดไปแล้วนะว่าของสลิ่มเนี่ยการข่าวเนี่ยช้ามาก คือไม่ทันกินนะว่างั้นเถอะ เวลาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยพวกประชาธิปไตยหรือว่าสามกีบเนี่ยจะรู้ก่อน ดังนั้นไอ้ข่าวนี้มันก็หลุดออกมา ซึ่งพอเขาทราบตรงนี้เขาก็ตกใจเหมือนกันว่า เอ๊ะ คุณแม่ปราณีอุ่นพรมเป็นคุณหญิงตั้งแต่เมื่อไหร่ หลังจากนั้นเขาก็ได้ออกมาโพสต์ตำหนินะคะ ติติงเลย แต่ว่ามี่ยังไม่ได้พูดในคลิปนี้เนาะ เพราะเราขออนุญาตแยกเป็นในอีกคลิปหนึ่งก็แล้วกัน จะได้ไม่ยาวเกินไป เขาก็ออกมาติติงเลยว่าช้าก่อน ใครเป็นคนสถาปนา ราชกิจจานุเบกษายังไม่ได้ประกาศ ยังไม่มีใครโปรดเกล้า อย่าเพิ่งได้หลงละเมอเพ้อโพกเพ้อเจ้อเขียนไปเองว่าเป็นคุณหญิง ใครหรอ ไปเช็คในครั้งล่าสุดยังไม่เห็นมีการแต่งตั้งให้ใครเป็นคุณหญิงขึ้นมาเลยนะ ถ้าเกิดว่าได้รับการแต่งตั้ง แล้วค่อยมาพูดก็ยังไม่สาย มาพูดอะไรกันตอนนี้ แล้วหลังจากนั้นเราก็จับตามอง ปรากฏว่าวันนี้จ้ะ วันนี้มาแบบสมพระเกียรติเลย เพราะว่าวันนี้วันที่ 15 คุณแม่ปราณีคือมีโอกาสได้แต่งหน้าแต่งตา ถึงแม้ว่าชุดไทยที่คุณแม่ใส่จะดูรุ่มร่ามไปสักนิดนึงนะคะ กระโปรงอาจจะไม่ค่อยเข้ารูปเข้ารอยนะ อาจจะยาวเกินไปดูแล้วไม่ค่อย อาจจะเป็นงานรีบนะ ถ้าเราพูดจริงๆแล้วก็น่าจะเป็นงานรีบหรือเปล่าที่มีคนเขาจัดเตรียมมาไว้ให้ เดินพรมแดงด้วย แล้วก็มีรถยนต์พระที่นั่ง หรือราชยานยนต์หลวง นั่นก็คือรอเรือยอยักษ์ลอลิงที่เราเรียกกันนะคะ ว่าเป็นรถพระที่นั่ง ไปรับถึงที่งานต่างๆ ดูมีความอลังการงานสร้าง มีพิธีฟ้อนรำ มีข้าราชการถวายความเคารพ มีการถือร่มถือฉัตรถือกลดอะไรให้กับคุณแม่ด้วย คุณเห็นถึงความแตกต่างไหมคะ มันเป็นคนละเรื่องกับที่ผ่านมาเลย ไม่เคยเห็นซีนนี้กับคุณแม่ปราณีมาก่อน ดังนั้นน่าจะเป็นที่ชัดเจนเลยว่าคุณแม่ปราณีนั้นได้รับการโปรดเกล้าให้เป็นคุณหญิงเรียบร้อยแล้วถึงแม้จะยังไม่ได้มีการประกาศราชกิจจานุเบกษาออกมาอย่างเป็นทางการนะหลายๆครั้งเราเคยเจอลักษณะแบบนี้นะก่อนหน้านี้มีเคยพูดในเรื่องของศาสนานะก็มีคนเขาก็สงสัยแบบนี้แหละโดยเฉพาะกลุ่มเดิมนะกลุ่มที่สนับสนุนทางพระราชินีเนี่ยแหละณตอนนั้นนะคะมีจำได้ว่ามีอ่านว่ามีการ แต่งตั้งสมณศักดิ์ แล้วทีนี้ในนั้นเนี่ยก็น่าจะมีสายของเจ้าคุณพระอยู่ด้วยทีนี้กลับกลายเป็นว่าทางฝั่งของ คนที่รักพระราชินีก่อนหน้านั้นสักประมาณหลายวันอยู่เขาก็มีการตรวจสอบหรือว่าไปตำหนิติติงในลักษณะคล้ายกันก็คือยังไม่ได้มีการประกาศราชกิจจานุเบกษาเลยแล้วคุณทำไมถึงได้โพสต์ออกมาว่าคนนี้มีสมณศักดิ์อะไรแบบนี้แล้ว ถึงขนาดที่ในเพจมีการพูดคุยกันในวงสงฆ์ด้วยซ้ำนะคะว่าเอ๊ะยังไม่ได้รับการโปรดเกล้าแต่งตั้งอะไรขึ้นมาเลยทำไมถึงได้อุปโลกขึ้นมาเองแล้วหลังจากนั้นก็มีการประกาศราชกิจจานุเบกษาออกมาจริงเพราะฉะนั้นถ้าให้เราเดานะคะก็คงจะเป็นอย่างที่ทุกคนทราบบอกว่ามันมีหนังสือเวียนออกมาก่อนอาจจะมีการแจ้งเจ้าตัวถูกไหมคะว่าเนี่ยคุณกำลังจะได้รับการโปรดเกล้าแต่งตั้งสมณศักดิ์นะพระราชทานสมณศักดิ์ให้ก็คงจะรับทราบกันเป็นการภายในแต่ราชกิจจาก็จะประกาศช้าหน่อยนะก็น่าจะเป็นลักษณะแบบนี้ทีนี้ในกรณีของคุณแม่ปราณีเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าเราได้เล่าไปแล้วเนอะว่ามันมีการแก้ไขป้าย น่าจากคุณแม่ปราณีธรรมดาหรือว่านางปราณีอุ่นพรมก็กลายเป็นคุณหญิงปราณีอุ่นพรมมีการแก้ ในรูปออกมาแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้เป็นอะไรที่มีประกาศอย่างเป็นทางการนะเนาะก็เลยทำให้แฟนคลับของทางพระราชินีหรือว่าคนที่สนับสนุนพระราชินีก็หงายเงิบไปเลยทีเดียวนะถูกไหมคะเพราะเขาพยายามที่จะตรวจสอบแล้วเขาก็มองว่า กลุ่มของคนที่สนับสนุนเจ้าคุณพระเนี่ยคืออุปโลกไปเองหรือว่า ไปแต่งตั้งกันเอาเองอยากจะยกให้ใครขึ้นมาเป็นคุณหญิงก็ทำเองเฉยเลยทั้งที่ว่าจริงๆไม่ได้เป็นความจริงเลย แต่วันนี้นะคะความจริงก็ได้ปรากฏออกมาแล้วว่าคุณแม่ปราณีได้เป็นคุณหญิงแล้วจริงๆแหละถึงขนาดที่ว่ามีรถยนต์พระที่นั่งไปรับถึงที่แต่งเนื้อแต่งตัวจับแต่งหน้าแต่งตาด้วยนะเป็นที่ผิดหูผิดตาเลยก็ว่าได้ดังนั้นคราวนี้แหละก็เป็นการประกาศอย่างชัดเจนเขาเรียกว่าเป็นการขิงกลับของเจ้าคุณพระไม่เอ่ยที่ผ่านมาเราพูดไปแล้วนะว่าในเมื่อการเปิดตัวของทางท่านผู้หญิงอรอนงค์แรงขนาดนี้เราเข้าใจว่าก็น่าจะมีการทำให้มันทัดเทียมเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นที่โจษจันกันไปทั่วแล้วก็มีหัวข้อที่ทุกคนได้ถกเถียงกันก็คือทำไมถึงได้อลังการขนาดนี้นี่เป็นผู้แทนพระองค์จริงหรือถูกไหมคะพอมีคนพูดแบบนี้เยอะๆเนี่ยแล้วจะให้มันเกิดซีนที่มันแตกต่างกัน ระหว่างผู้แทนพระองค์อีกท่านหนึ่งกับผู้แทนพระองค์อีกท่านหนึ่งมันฟ้ากับเหวนี่ก็คงไม่ค่อยเหมาะถูกไหมคะจังหวัดร้อยเอ็ดนี่โอ้โหเหมือนเจ้าเสด็จเองเลยเหมือนราชินีเสด็จเองเลยแต่ในขณะที่จังหวัดน่านแบบดูเงียบเหงามากอะดูบ้านๆมากอะไรเงี้ยก็คงจะไม่เหมาะดังนั้นก็เลยต้องทำให้สมพระเกียรติแล้วก็อาจจะเป็นการร้องขอหรือว่าอาจจะมีการสายตรงอะไรอันนี้เราไม่ทราบได้แต่ณวันนี้มันเกิดขึ้นจริงแล้วจ้ะก็คือทางเจ้าคุณพระก็ได้รับการให้เกียรติแล้วก็ทางคุณแม่ก็ได้เป็นคุณหญิงจริงๆส่วนในเรื่องปฏิกิริยาของกลุ่มคนที่เขาต่อต้านเจ้าคุณพระหรือว่าคนที่สนับสนุนทางราชินีจะว่าอย่างไรเดี๋ยวนี้จะแยกไปอีกคลิปหนึ่งแล้วก่อนหน้านี้มี่ก็ได้เล่าไปใช่ไหมคะว่าโครงการธรรมนาวาวังหรือว่าโครงการของพระต้น คือไม่ได้มีอะไรกระทบกระเทือนเลยถึงแม้ว่าแฟนคลับของทางพระราชินีเขาจะต่อต้านเพียงใดแต่เราก็สังเกตเห็นได้เลยนะคะว่าโครงการธรรมนาวาวังยังคงรันไปต่อแล้วก็พระต้นก็ยังคงได้รับเกียรติเหมือนเดิมยังไม่โดนโทษทัณฑ์อะไรเลยแล้วล่าสุดนะคะในวันที่ 11 พฤศจิกายน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ พลเอกปุรณิตบุญยมานพ พันเอกบุญสิทธิ์ศรีพงษ์พันเอกอดิศักดิ์ไทยฤทธิ์ ร้อยเอกธรรมสรถาวรมงคลเชิญผ้าไตร เครื่องไทยธรรมชุดหนังสือธรรมนาวาวังและสิ่งของพระราชทานไปถวายแด่พระสงฆ์ในกิจกรรมบรรยายหลักการถือพระรัตนตรัยตามแนวธรรมนาวาวังและร่วมพิธีประกาศรัตนปริต ณ วัดเจ็ดยอดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ พระราชเมธีวชิรดิลกบรรยายเรื่องพระรัตนตรัยและได้กราบอาราธนาพระสงฆ์และกล่าวถึงพุทธศาสนิกชนที่เข้าร่วมพิธีให้ทราบถึงรายละเอียดเกี่ยวกับชุดหนังสือธรรมนาวาวังอันนี้ก็ชัดเจนนะคะเห็นไหมคะว่าไม่ได้มีการระงับโครงการหรือว่าโครงการจะสะดุดจะถูกตรวจสอบอะไรใดๆเลยเราก็งงเหมือนกันทั้งที่ว่าทางฝ่ายของพระราชินีนะคะเขาต่อต้านอย่างสุดฤทธิ์เลยแล้วก็มีการตรวจสอบแล้วถึงขนาดมีการบอกด้วยซ้ำว่า ทางสมเด็จพระสังฆราชก็ฟันธงนะคะว่าหลักธรรมคำสอนของพระต้นเนี่ยมันดูแปลกๆมันดูผิดปกติไปจากพระไตรปิฎกมันดูแล้วท่าทางจะเป็นภัยต่อความมั่นคงภัยต่อศาสนาอะไรที่เขาตั้งข้อหานะแต่คุณสังเกตไหมคะว่าเนี่ยธรรมนาวาวังก็ยังคงไปต่อพระต้นก็ยังคงได้รับการส่งเสริมเพราะฉะนั้นอันนี้เราเป็นคนกลางนะเพราะว่ามีก็ไม่ค่อยได้ทราบเกี่ยวกับเรื่องศาสนาดังนั้นเราก็ทำหน้าที่ในการรายงานข่าวนี่แหละแล้วคุณเห็นไหมคะว่าก็ยังคงไปต่อดังนั้นเราก็มองนะว่าโครงการของ ทางเจ้าคุณพระเนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นการแอบอ้างอะไรนะเพราะมันก็มีข่าวมาทุกวันในพระราชสำนักคุณจะบอกว่าในหลวงไม่ทรงทราบอะไรเลยมันก็คงไม่ใช่อะนะอันนี้ขนาดเราพูดด้วยความเป็นกลางนะเราไม่ได้เข้าข้างทางฝ่ายเจ้าคุณพระแต่เรามองว่าคือมันเป็นสิ่งที่เขารายงานกันทั่วพระราชสำนักอะแล้วคุณจะบอกว่าในหลวงไม่ทรงทราบเป็นการแอบอ้างพระราชอำนาจโดยทางเจ้าคุณพระนั้น แอบอ้างในหลวงอะแล้วก็ไปทำเองแล้วถือว่าเป็นภัยต่อความมั่นคงของสถาบันอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะเพราะว่าเนี่ยจนกระทั่งเวลาผ่านมานานแล้วถ้าในหลวงไม่ทราบก่อนหน้านี้ก็คงจะมีพวกนางสนองพระโอษฐ์หรือว่าข้าราชบริพารที่มีความใกล้ชิดเกี่ยวข้องก็คงจะไปทูลให้ทราบแล้วแหละแต่นี่ก็คือเรื่องมันก็ผ่านมาเรื่อยๆจนกระทั่งเนี่ยค่ะที่มีบอกว่าก็ยังคงไปต่อเรื่อยๆเรื่อยๆก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นการรายงานข่าวสารให้ทุกคนได้เห็นนะคะว่า เจ้าคุณพระนั้นยังคงได้รับบารมีอยู่ยังคงได้รับความเอ็นดูแล้วก็ปัจจุบันนี้คุณแม่ปราณีนะคะก็ขึ้นมาเป็นคุณหญิงละ โครงการธรรมนาวาวังก็ยังคงไปต่อ ดังนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาดูถึงปฏิกิริยานะคะของการต่อต้านณวันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะที่มาแจ้งให้กับพวกบรรดาแฟนคลับของเจ้าคุณพระได้ดีใจขึ้นมาบ้างนะคะ เพื่อนๆได้รับฟังข่าวสารแล้วอย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับของพระราชินีหรือว่าแฟนคลับของเจ้าคุณพระคุณมีความคิดเห็นต่อข่าวนี้อย่างไรอย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นพร้อมกับการกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ด้วยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ